นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ 29,000 คนนะครับติดตาม <coughs> วันนี้นะครับก็ นะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็เป็น Power SAE นะครับ SAE TX 6500นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น4 Channel นะครับ ตัวใหญ่นะครับ4 Channel นะครับ สภาพก็จะ มีรอยนะครับ มีรอยตามอายุการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีเรื่องสภาพนะครับ ก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ เพราะก็ผ่านใช้งานมานะครับ ก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ก็ นิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ เป็น SAE นะครับ TX 6500นะครับ ตอนนี้ก็ยัง on ไฟอยู่นะครับ 2U ลึก17 นะครับ เป็นpower ของ switching นะครับ power switching นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ หน้าสีขาวนะครับ หน้าสีขาวนะครับ นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สภาพ นะครับใช้งานปกตินะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ไปเปิดปีใหม่นะครับ ไปเปิดปีใหม่นะครับสำหรับท่านที่ หา power ไปใช้งานนะครับ หา power ไปใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอันนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับเป็น class D นะครับกำลังวัตต์สูงนะครับ8 โอห์มนะครับกำลัง 8 โอห์มต่อ channel นะครับ อยู่ที่ 650 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,100 นะครับ2 โอห์มอยู่ที่ 1,550 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับ สามารถขับ 18 ได้ channel ละ 2 ดอกนะครับ เสียงกลางได้โหลด 2 โอห์มนะครับ เสียงกลางข้างละ 3 ได้สบายนะครับท่านนี้นะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายนะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ ให้ราคาไปเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับ12,000 บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับนี่ครับพวกนี้ก็จะมีรอยนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เอาไปเลยนะครับเอานี้นะครับ เอาคิดแค่นะครับ คิดแค่11,000นะครับ เอาแค่11,000นะครับ เอาแค่11,000 บาทนะครับ ลดไป1,000นะครับ เอา 11,000 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ 11,000 บาทนะครับ4 channel นะครับ 11,000 บาทนะครับของSAE TX นะครับ6,500นะครับนี่ครับสัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานนะครับปุ่มนะครับ ปุ่มก็1กับ2พ่วงกันนะครับ3กับ4พ่วงกันนะครับถ้าเราจะ mono นะครับ แต่ถ้าเราสเตอร์นะครับ ก็แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ สัญญาณเข้าก็ 0.7 เราทั่วไปนะครับราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับ ใครที่มองหาก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ มีแค่ท่านเดียวนะครับ TX 6,500นะครับ ขับกลางได้นะครับ channel ละ2ถึง3ดอกนะครับ โหลด2โอห์มได้นะครับหรือท่านไหนอยากเอาไปขับเบสเล่น4คูณ4ก็ได้นะครับ หรือจะขับกลางขับมอนิเตอร์ขับแล้วโอ้โหได้หลากหลายนะครับของ switching นะครับของ SAE นะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก็โอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ อยู่จังหวัดไหน อยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่ อยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ หรือเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ1กับ2ขับกลางแหลมนะครับ3กับ4ขับเบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ น้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ1กับ2ขับกลางแหลมนะครับ3กับ4ขับเบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ 10,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับชัดๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับผมนะครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ อันนี้กลางนะครับ1กับ2กลางนะครับ3กับ4เบสนะครับนะครับ นะครับ นะครับ ชัดๆนะครับ ไฟก็ขึ้นประมาณ2 เมตรนะครับ นะครับ ครับชัดๆนะครับ นะครับชัดๆนะครับ ไฟก็ขึ้น2 เมตรนะครับ 3,000ครับ ชัดๆนะครับ นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับของ SAE TX 6500นะครับลดไปเลยนะครับ 11,000 บาทนะครับ 1,000 วัตต์ 1,100 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับขับ 18 ได้channel ละ2นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับ สินค้าของวันที่ 8 นะครับ เดือนธันวานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ท่านไหนที่ต้องการ power เปิดปีใหม่ก็เข้ามาคุยได้นะครับ จัดชุดเป็นชิ้นหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตู้ลำโพงดอกลำโพงก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ขาดเหลือตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่ปทุมธานีนะครับ เส้นออกนะครับสระบุรีก็แวะเข้ามาก่อนนะครับเผื่อได้ เจอเนื้อคู่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ 0837398945 นะครับ 11,000 บาท SAE TX 6500 นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ